แผนงานฉบับแรกใครเป็นคนทำ นะครับ ปกติเนี่ยในโครงการก่อสร้างเราก็จะเห็นแผนงานที่มีมาเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เรามาเรียนรู้นะครับว่าแผนงานฉบับแรกของโครงการใครจะเป็นคนทำ ตามปกตินะครับใน Project Life Cycle เนี่ยในช่วงของการริเริ่มโครงการนะครับ อันนี้อาจจะยกตัวอย่างเป็นโครงการก่อสร้างขนาดใหญ่ภาครัฐจะได้เห็นภาพอย่างชัดเจน ในช่วงการริเริ่มโครงการคือการขออนุมัติหรือของงบประมาณโครงการนะครับโดยตัวเจ้าของโครงการสมมุติว่าเป็นหน่วยงานราชการหนึ่งนะครับจะทำการของงบประมาณจากรัฐบาลมาก่อสร้างดังนั้นแผนงานฉบับแรกจะถูกทำในกระบวนการ ของการริเริ่มโครงการหรือการจัดทำข้อเสนอโครงการเพื่อขออนุมัติงบประมาณโดยผู้ทำก็คือตัวเจ้าของโครงการเองแผนงาน นะครับเอ๊ะและหน้าตาของแผนงานเนี่ยนะครับจะมีรูปร่างเป็นอย่างไรปกติเองนะครับก็หลากหลายมาก อาจจะทำเป็นลักษณะของเอ่อตัวฉาดธรรมดาตามภาพนะครับ เพียงแต่ว่านะครับจะต้องแสดงในเรื่องของช่วงเวลาอะไรบ้างที่สำคัญในโครงการที่จะของงบประมาณ นะครับโดยหลักๆแล้วนะครับก็คือจะมีเรื่องของการออกแบบ นะครับก็จะกล่าวถึงตัวงบประมาณที่ขอ แล้วก็มีระยะเวลาที่จะใช้ เป็นต้นมีการจัดซื้อจัดจ้าง มีการจัดซื้อจัดจ้างในที่นี้รวมหมายถึงที่ปรึกษาเพื่อจะมาควบคุมโครงการและก็จะมีกรอบวงเงินมาด้วยและก็พูดถึงช่วงของการก่อสร้าง นะครับว่าใช้ระยะเวลาเท่าไหร่ นะฮะและวงเงินที่ขอ เห็นไหมครับว่าเราก็จะได้ นะครับระยะเวลาจากต้นโครงการจนกระทั่งจบโครงการผู้ที่จัดทำแผนงานจะเป็นตัวเจ้าของโครงการเองเป็นผู้จัดทำรูปแบบของแผนงานอาจจะยังไม่ได้เข้ารูปเข้าร่างหรือเป็นแผนงานที่เราพบกันในขั้นตอนการก่อสร้างนั่นเอง แต่นี่คือจุดเริ่มต้นของแผนงานที่เรานำมาปฏิบัติที่หน้างานนั่นเอง สมมุตินะครับว่าผมนำแผนงานของเจ้าของโครงการที่วางกรอบเวลาไว้ตอนของงบประมาณแล้วนำมาวางแผนด้วย Primavera เพื่อเห็นภาพรวมของโครงการทั้งหมด นะครับเช่นนะครับในสัญญา เจ็ดจุดหนึ่ง เนี่ย เจ้าของโครงการได้วางกรอบเวลาไว้นะครับเราก็ทำการ นะครับนำตัวของ กรอบเวลาที่ นะครับเจ้าของโครงการวางแผนไว้ที่เห็นว่าแท่งหรือว่าตัวบาร์ชาร์ตมีไม่กี่แท่งแต่ก็เป็นตัวกรอบใหญ่ที่เราใช้ในการกำหนดนะครับกรอบเวลาในการทำงานแต่ละขั้นตอนเพื่อให้เป็นไปตามที่เจ้าของโครงการวางเอาไว้นั่นเองทั้งหมดนี้คือแผนงานฉบับแรกที่ถูกสร้างขึ้นโดยเจ้าของโครงการนะครับ